ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซียนเหลาเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเซียนเหลาจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับ แชมเปี้ยนชิพนะครับ อังกฤษนะครับ บาร์นสลีย์นะครับ พบกับคาร์ดิฟนะครับ คู่นี้จะเตะกันในเวลา 02:00 นะครับ 45 นาทีนะครับ ของค่ำคืนนี้นะครับ ราคาบอลต่อไปที่เสมอนะครับ บาร์นสลีย์นะครับ เตรียมต้อนรับการมาเยือนของ ทีมคาร์ดิฟนะครับซิตี้โดยเจ้าบ้านนะครับบาร์นสลีย์นะครับ ภายใต้การทำทีมของโพยานะครับ อัสบากีนะครับ อาการนะครับยังคงโคม่าตามเคยนะครับ เกมที่แล้วนะครับของพวกเขานั้นก็เป็นการนะครับ แพ้มานะครับในเกมยาก ต่อบอร์นมัธนะครับ อีกซึ่งก็ทำให้ตลอด 12 เกมหลังสุดนะครับ ทุกรายการนะครับ ก็ยังคงไม่ชนะใครมาเลย ฝั่งของทางนะครับ คาร์ดิฟซิตี้นะครับ มาด้วยความมั่นใจนะครับ จากการเก็บชัย มาได้ หนล่าสุดนะครับ เหนือนอตติงแฮมนะครับ ซึ่งก็ทำให้นะครับ เป็นการเก็บชัยหนแรกในรอบ 8 เกมนะครับ กับทุกรายการดูแล้วเกมนี้นะครับคาร์ดิฟนะครับ ยังคง เล่นกันแบบนะครับ มีทรงนะครับ มากกว่าเจ้าถิ่นที่พร้อมจะเสียท่าคู่แข่งอยู่ตลอดนะครับ อยู่แล้ว ดังนั้นแม้ว่านะครับ จะเสียเปรียบนะครับในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับ แต่นะครับก็น่าจะจัดการได้ในเกมนี้นะครับ เซียนเหลานะครับ ให้น้ำหนักไปทางที่คาร์ดิฟนะครับซิตี้นะครับค่ำคืนนี้ชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ